สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมเป็นแนวทางของวันที่ 28จ้าเดือน 12 ธันวาคม 2567จ้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์นะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมของวันที่ 28 มื้อนี้เนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้าวันที่ 27จะสำหรับฮานอยมัดรวม วันศุกร์จ้า เด่นไปที่ 39 วิ่งรูดจ้าสำหรับมัดรวมกัน 4สำหรับน้อยเฉพาะกิจ 3 ตัวบนคือ 853 เข้า35จ้าเฉพาะกิจรอบแรกชุดเด่นจ้าเด่นหารุดหามาเน้นผิดตัว สำหรับ2ตัวล่าง22ผ่านไปโอ้โหเบิร์นมาเลยเนาะ สำหรับรอบพิเศษจ้า795สำหรับ95จับคู่พลาดไปเราจะมี93มา95โอ้โหไปบ่ถึงจ้าเด่น9วิ่งรุด9มาจ้าสำหรับ พิเศษบนจ้า2ตัวล่าง42สำหรับ42สุดกันของเฮาเด่นมาแต่ว่าจับคู่ เลขสูงเนาะเขามาเลขตามเราจะ42โอ้โห46 47 48 49มา42เลยน่าเสียดาย สำหรับรอบพิเศษนี่คือมาบนมาล่างเนาะเลขเด่นของเฮาแต่ว่าจับคู่ผ่านไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจะโอ้โหเกือบเด้งบนล่างอีกแล้ว สำหรับรอบปกติจะ844สำหรับ44สุดกันเฮาเนาะจ้ะโอ้โหสุดกันเฮาเด่น4มาจ้ะแต่ว่าบัดดันมาเบิ้ล44เนาะสำหรับ4884อยู่คนละตำแหน่งอีกเนาะจ้ะบริการเบิ้ลหาอีกเนาะมื้อนี้ พลาดไปจ้ะเสียดไปล่าง21รอบปกติพลาดไปจ้ะสำหรับรอบ VIP จ้ะ3ตัวบน655ปัดที่โตมื้อนี้คือเบิ้ลมา3น้อยเลยเนาะ2ตัวล่างรอบ VIP 91จ้าตรงๆ91 VIP จ้าเด่น9วิ่งรูด9มาจ้า สำหรับสุด3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าโอ้โหสุด3ตัวจับให้เบอร์หน้าเนาะ443เข้ามา844 655โอ้โห อ่ะ นี่คือผลฮานอยของมือนี่เราจะแนวทางของเราจับคู่เข่า2น้อยเนาะมือนี่รอบเฉพาะกิจกับ รอบสุดท้ายเราจะ เฉพาะกิจกับ VIP จะจับคู่เข่า53กับ91ตรงๆเสียดายเนาะมือนี่ถือว่าจับคู่พลาดไปหลายคู่เลยเนาะสำหรับฮานอยของเราจ้ะ เด่นมากครบแต่จับคู่พลาดไปหลายตัว สำหรับวันที่ 28มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับเมื่อวานนี่ก็ถือว่าปังเนาะแนวทางแยกน้อยของเราก็ถือว่าปังเนาะจ้ะโอ้โหมาได้แบบ2หน่อยสำหรับแยกน้อยของเราเนาะ มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น1กับ7วิ่งลูดจะสำหรับมัดรวม จับคู่เด่น1วิรุธ1มี1 2 1 3 1 4 1 5 7 8 7 9 7 0ตามด้วย7 1มื้อนี้คำนวณได้เลขเบิ้ลตัวเดิมจ้ะ คำนวณได้เบิ้ลแต่ว่าได้เบิ้ลตัวเดิมสำหรับเบิ้ล มื้อนี้คือ 445522สำหรับ 445522นี่เมื่อวานออกเบิดแล้วเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลตัวเดิมขอการเบิ้ลหายแค่55พ่อจะเผื่อมาตัวเดิมเนาะจ้ะแนวทางฮานอยจะบ่แน่บ่นอน ได้ 445522ขอกันแค่55พอ พอติดชนกันหลายคู่เนาะจ้ะ ตัวกัน กัน3 3 3 2 3 4 3 6 3 7จ้ะ3ตัวบน3 1 2 2 7 4 3 7 9 6 3 4สำหรับตัวเน้นจ้าฮานอยมัดรวมมื้อนี้ขอเน้นไปที่274 3ตัวบน กับ379สำหรับชุดกันจะ34 36 79 70 14 15ฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรจะฮานอยมัดรวมกับแยกน้อยจ้าสำหรับมัดรวมนี่คือแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ มักในรอบใดมักในฮานอย ได้กะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจะลงให้สองสูตรกะถ้ามักถ้าชอบสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้โชคๆมันๆต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าขอให้เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า